ครับสวัสดีครับนะฮะ พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะนะครับผม จากการที่ได้ เว้นว่างไปหลายวันนะครับ ช่วงที่ มี การสอบ นักธรรม ชั้นโท นักธรรมชั้นเอก ที่ เมือง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ของ ถวายความอาลัยแก่ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นะ เมื่อวานวันที่ห้าธันวาคม ในวันนี้นะครับ ก็ตรง กับวันที่หกครับ <coughs> ครับ ในวันที่หกนะครับ วันนี้วันพุธนะครับวันพุธนะวันที่ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันที่หก เดือนสิบสอง ธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวัน ประสบการณ์ในวันนี้ก็ ยัง ติดตาม นะ ดูการพัฒนา พัฒนาวัดวาราม ยอมรับนะครับว่า เมื่อวัน ที่ที่ห้าที่ผ่านมานี่ก็ ตื่นสายนิดนึง นอนดึกไปหน่อย เช้านี้ก็ประมาณ สิบโมงเช้า จากประสบการณ์เมื่อคืนนะ ก็ได้ มองเห็นและพูดคุยกับหลายๆคนหลายๆท่านเหมือนกัน ก็มองเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ว่าเขาก็สะท้อนให้เห็นว่าเรา เนี่ยยังไง ส่วนมากนี่คนจะมอง มองในแง่ แง่ไม่ดีของคนอื่นนะครับ ส่วนแง่ที่ มองให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาสติปัญญา ทั้ง ตัวเอง รูปธรรมนามธรรมนี่ก็ น้อยนะครับแต่บางคนเขาเข้าใจนี่เขาเข้าใจ บางคนที่มองเห็นก็คือ มองเห็นด้วยการพูดคุยเจรจา นะอยากรู้ว่าคนมีสติมีปัญญา ก็ให้พูดคุยแล้วก็มองเห็น ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ถ้าคนที่มีสัจจะนะพูดจริงทำจริงนี่เขา ก็จะเห็นคืนผมก็เห็นแล้วว่าคนมี มีความจริงใจพูดจริงแล้วก็ทำจริงด้วยนะ แล้วเช้า ช่วงบ่าย เอ่อไม่บ่ายเช้า สายๆนะ ก็เข้าไปดูติดตามก็ใช่นะครับ ก็ยังพัฒนาเดิมนะพัฒนาถนนหนทางร่องน้ำเหมือนเดิม นะ ซึ่ง ท่านก็มีวิสัยทัศน์นะแล้วก็พูดจริงทำจริงเนี่ย เป็นการ ใช้กำลังในการพัฒนาชุมชน สังคม บ้าน ให้เจริญนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับว่าท่าน มันตันโรงน้ำมันตันท่านก็ เริ่ม พัฒนา ร่องน้ำที่ตันนั้นให้ไหลเป็นปกติโดยที่ ไม่ให้เกิดปัญหา การท่วมของหนทางนั้น นะ ซึ่งก็ อยู่ที่นี่เองครับนะ ที่บ้านพันศรีนี่เห็นแล้ว นะครับ ก็เห็นว่าอย่างน้อยๆเราก็เห็นว่าคนที่พูดจริงทำจริงก็มีอยู่ แล้วก็ ช่วง นาฬิกา สามสิบนาทีได้ดูชม การสร้างอุโบสถ หรือสร้างโบสถ์วัดพันศรี สองชั้น ถือว่าเป็นพุทธสถานนะครับ โบราณ แต่สมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งวัดพันศรีนี่ก็ สร้างเมื่อช่วง รัชกาลที่ห้านะปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองครับก็ พัฒนาเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็บวกลบคูณหารดูนะครับ สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ในปีปัจจุบัน นะก็กำลังสร้างอยู่ เมื่อเช้าก็ไปเดินดูเดินชมนะครับก็เห็น การ กำลัง ใส่ หัวเสา รอบโบสถ์นะ ทั้ง ชั้นล่างนะแล้วก็ชั้นบนมองเห็นชั้นบนแล้วชั้นล่างนี้ก็ ถือว่ากำลังใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหัวเสา ซึ่งหัวเสา ในอุโบสถ ของแต่ละที่ก็ แล้วแต่นะครับว่า วิสัยทัศน์ช่างเขาจะ ใช้รูปแบบไหนนะ อันนี้ไม่ใช่หัวมนนะแต่เป็นหัวเสาที่แหลมๆนะครับ ก็ ใช้รอบอุโบสถด้าน ล่างนี่ก็เกือบสามสิบนะครับสามสิบกว่าหัวเหมือนกัน เนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นอุโบสถที่ใหญ่ใหญ่มากๆนะสองชั้น ใช้เวลาสร้างก็หลายปีอยู่นะก็เปิดว่า อีกสองปีสามปีอาจจะแล้วเสร็จนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะแล้วเสร็จ ในปีไหนกันแน่นะ ก็ประเมินไว้เฉยๆ ปีนี้หกหก หกเจ็ดก็ไม่แน่ใจถึงแปดหรือเปล่าจนถึงหกเก้า นะ จะแล้วเสร็จนะครับ เพราะว่ายังยังต้องทำอะไรเยอะอยู่นะครับเยอะแยะมากมายอยู่นะครับ ระบบไฟ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะหน้าต่างยังไม่เสร็จนะครับประตูก็ยังไม่เสร็จ โอ้หลายอย่างเลยครับสีก็ยังไม่ได้ทานะ ก็ติดตามกันต่อไปครับผมก็ ใครที่ติดตามในช่องของ Dekwat Dekwat Channel นะฮะ ก็จะเห็นว่า นะการสร้างอุโบสถของเราตั้งแต่เริ่มต้นนะ ตั้ง เจาะแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ ก็จะมีภาพออกมาเรื่อยๆนะครับว่าเป็นภาพมุมสูงนะ ภาพเบื้องล่างเนี่ยมุมสูงนี้ผมก็ต้องขออนุโมทนาจากครูบาอาจารย์ ที่ ท่านได้ เมตตา มีคนมาถ่ายภาพมุมสูงให้ดู เป็นวิวทิวทัศน์นะฮะ รอบบริเวณของอุโบสถที่กำลังสร้าง ตั้งแต่ มีการถ่ายภาพ มุมสูงก่อนที่จะสร้างด้วยนะครับ ท่านใดที่ติดตามก็จะเห็นนะครับว่าผมก็เอาขึ้นก็ อันนี้อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คงจะกล่าวไม่เยอะนะครับเอาประสบการณ์ที่เห็นในวันนี้นะ เสร็จแล้วก็ พูดคุยได้ในระดับหนึ่งแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดก็ลบทิ้งไป ปฏิลิขสิทธิ์นะครับ ก็ก็คงไม่เก็บไว้ นะ ช่วงบ่ายก็ ต้องไปขายข้าว เราก็ ชาวนานี่แหละ ชาวไร่ชาวนา ขายข้าวราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับได้สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ข้าวปนแดงนะครับ ข้าวท่านใดที่สวยๆก็จะได้ราคาสูงเหมือนกันนะครับราคาข้าวสูงอย่างนี้ ข้าวที่สวยๆนะฮะตากดีๆนะฮะ แล้วก็ไม่พบกับความชื้นนี่ก็ได้ราคา ถ้าพบความชื้นก็โดนกดราคาข้าวปนแดงก็กดราคาอีกนะฮะ เรา นะลูกชาวนานี่ จะเสียเปรียบหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเก็บไว้กิน ทุกๆปีนี่คงจะ <laughs> ทานไม่หมดกินไม่หมดนะครับเยอะ นะก็ต้องมีการขายจำหน่ายออกไป ถ้า รับประทานไว้กินทุกๆปีนี่เหลือแน่นอนเน่าเสียเปล่าประโยชน์ ก็ต้องทำอย่างนั้น เพื่อมานะครับ วนนะใช้ชีวิตของเราให้สมดุลในทุกๆวัน ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ในชีวิตในครอบครัวนะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา นะปัญหาครอบครัวนี่ถือว่าเป็นปัญหาที่ สำคัญที่สุด ในโลกก็ว่าได้ และเป็นปัญหาที่อันดับต้นอันดับที่หนึ่งของ โลกก็ว่าได้เนาะในครอบครัวหนึ่งๆนี่ก็ต้อง ปัญหาจากตรงไหนก็เริ่มต้นจากครอบครัวนะครับผม ถ้าครอบครัวเข้าใจกันก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ เมื่อถ้าเกิดความเข้าใจพูดคุยกันใน สิ่งที่มองเห็นว่า ในครอบครัวเรานั้นๆนะ ต้องการที่จะทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ประโยชน์ สุดท้ายนะ ก็เพื่อการดำรงชีวิตของเราให้อยู่อย่างเป็นปกติสุขนั่นเองครับ ทั้ง ตัวเราทั้งคนรอบข้างลูกหลานญาติพี่น้อง เอาบองโอนเสมทราย ญาติตายายทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละครับ ให้ประสบกับความสุขความ สะอาด แล้วก็เกิดความ รู้สึกที่อุ่นปลอดภัยในชีวิต ทั้งทรัพย์สินนะ ครอบครัวก็ เกิดความเข้าใจเสียและกันเกิดความอบอุ่นความรัก สมัครสมาน รู้รักสามัคคี เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันเกิดประโยชน์ ในทั้งทุกวัน แล้วก็เกิดประโยชน์ทั้งต่อไปภายภาคหน้า ถึงว่าจะ อาจมีการไม่เข้าใจกันบ้างในในในบางวันในบางเวลาก็ก็ต้องปรับกันให้เข้าใจตรงนั้นนะครับ เพราะว่าให้สมบูรณ์แบบไปทุกๆเวลาทุกๆวันนี่ก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมว่า หรือท่านใดที่เห็นว่าอย่างนั้นนี่ก็ ต้องขออนุโมทนาชื่นชม <laughs> ที่อยู่ได้กันไม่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  เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันนะครับหรือไม่เถียงกันไม่ ไม่ อะไรสักอย่าง จนเกิดปัญหาในครอบครัว เมื่อถ้า ตรงนั้นแล้วเราก็ก็ต้องชี้แจงและพูดคุยกันให้เข้าใจให้เกิด คุณค่าประโยชน์สูงสุดในครอบครัวชีวิตของเรา นะ เพราะว่าประโยชน์นั่นคือเป็นประโยชน์ในปัจจุบันนะฮะ ทุกวันด้วย แล้วก็ อาจจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ในภาคหน้าต่อๆไป ถึงหลานนะเหลนโหลนเลยทีเดียวเพราะว่า ถือว่า ญาติตายายพ่อแม่พี่น้องหรือเรา ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ว่าได้นะครับผม ก็คงกล่าวไว้เพียงนี้ครับสั้นๆวันนี้เพราะว่า ผม มี อะไรที่จะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าพูดเยอะเดียวก็เห็นว่าเรา พูดอะไรคนเดียว <laughs> ไม่ใช่นะครับเอาประสบการณ์มาพูดนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่ง เขามีคอมเมนต์อยู่นะ ถ้าใครที่เข้าใจนะครับในการ บางคนชอบ ร้องน้ำนำเพลงหรืออะไรเงี้ย ผมเปิดได้นะครับแต่ว่า จะเกิดลิขสิทธิ์ในในในตรงนั้น ผมกำลังคัดเลือกคัดสรรว่าตรงไหนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ และเกิดประโยชน์ โดยใช้ดนตรีที่คิดว่าไม่มีลิขสิทธิ์ตรงนั้น ก็จะพยายามที่จะมาปล่อยเรื่อยๆนะก็เหมือนกัน เอ่อเป็นดีเจนะครับเป็นดีเจ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ทำรายการนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยลองมาไลฟ์สดพูดคุยให้เข้าใจก่อน อาจจะมีเสียงเพลงประกอบแต่อาจจะเป็นเพลงมากนะครับเพราะว่ามีจุดประสงค์ มีวัตถุประสงค์มีจุดมุ่งหมายอย่างนั้นนะครับ ขอฝากไว้ก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุข และก็นอนหลับฝันดีนะครับในช่วงเวลาตอนนี้สี่ทุ่มครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์สอง ครับขอสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ด้วยกันแล้วกันครับผม